ไหนใครว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข ไหนใครไม่อยากแก่ยกมือขึ้น ใครๆก็ไม่อยากเข้าวัยเฒ่าชะแลแก่ชรากันทั้งนั้น วันที่ร่างกายเริ่มทำงานได้ไม่ดีดั่งที่ใจต้องการ เหนื่อยง่าย ง่วงนอนง่าย กินนิดๆก็อ้วนขึ้นละ ถ้าอยากรู้ว่าคุณอาวุโสขึ้นมากน้อยแค่ไหน พอดแคสต์นี้เอาใจคนขี้สงสัยค่ะ มาฟังเลยค่ะ คุณกำลังรับฟัง สติสตางค์ Strongstep Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ หลายครั้งที่แอบสงสัย เราอายุเยอะแล้วหรือยัง เราเข้าข่ายคนมีอายุหรือยังนะ ถ้ามีข้อสงสัยแบบนี้แอบคิดเลยค่ะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะใช่ละนะ ไม่คิดมากค่ะ หยอกๆน่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ สภาพร่างกายของคนเราแตกต่างกันไป การใช้งานก็แตกต่างเช่นกันถูกไหมคะ การเสื่อมสลายของร่างกายเป็นสิ่งปกติ มีมากมีน้อยต่างกันไป เพราะฉะนั้นจะเอาอะไรมาวัดก็คงยากหน่อย เกณฑ์ที่ใช้วัดน่าจะวัดจากอายุคงจะเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดแล้วนะ แต่แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจแค่อายุค่ะ มาฟังห้าสิ่งนี้ดีกว่าค่ะ มาดูกันว่ามันใกล้เคียงกับคุณบ้างไหม ถ้าใช่แล้วก็ ก็ตามนั้นแหละนะ ข้อหนึ่ง ส่วนมากคนมีอายุจะติดกาแฟ อันนี้ลองสังเกตง่ายๆค่ะ เมื่อก่อนจะดื่มเครื่องดื่มสายชิลประมาณโกโก้เย็นชาเขียวรสละมุนก็เอาอยู่ คาเฟอีนต่อวันพอดีต่อวัน เอาแค่พอจุ๊บจิ๊บน่ารักน่ารัก แต่มาหลังๆนี่นะ มารู้ตัวอีกทีก็ถือแก้วกาแฟมันทุกเช้า วันไหนหมดแรงบ่ายเป็นลาเต้แถมอีกแก้วจ้า เขาบอกว่าพออายุเยอะขึ้น ใจเรายังได้แต่สังขารมันไปด้วยไม่ไหวต้องกระตุ้นเยอะขึ้นนะ คิดว่ายังไงคะ ข้อสอง แต่งตัวทันทีหลังอาบน้ำเสร็จ สมัยยังสาวๆ พออาบน้ำเสร็จจะต้องมีกิจกรรมสารพัดมาทำก่อนจะแต่งตัว ถ้านึกไม่ออกก็ให้นึกถึงหนังฝรั่งค่ะ อาบน้ำเสร็จผ้าขนหนูพันหัวคุยโทรศัพท์ไป ทาเล็บเท้าไป ดูทีวีคู่กันไปอีก ทำอะไรเยอะแยะไปหมด มาเดี๋ยวนี้ไม่เอาละ เหนื่อย อาบน้ำเสร็จแต่งตัวกระโดดขึ้นเตียง เอาหมอนสอดใต้ขายกขาสูงหน่อย สบายสุดๆ ปวดหลังปวดขาขอเอนดีกว่า เล็บเท้าสีแดงนะเหรอ เอาไว้วันว่างๆ วันไหนไม่รู้นะ เอาไว้ก่อน วันนี้ไม่ไหวจริงๆ วันอื่นค่อยว่ากันนะ ข้อสาม อารมณ์ออกบ้านขึ้นอยู่กับฟ้าฝน เมื่อก่อนนะ ฟ้าจะร้องฝนจะตกสู้ไม่ถอย โทรหาเพื่อนทันที แกแกรอฉันแป๊บนะ ฝนตกนิดหน่อย เลทหน่อยนะแก อะไรประมาณนี้ คือไปแน่นอน ฉันไปแน่นอนนะแก ไม่ต้องห่วงไปแน่ๆ แต่เดี๋ยวนี้นะ พอขาก้าวออกจากบ้านปุ๊บ ฝนตกปล่อยๆ เลิกเลิกเลิก ไม่ไปละ เลิกไม่ดี โทรทันที แกแก โทษที รถสตาร์ทไม่ติดน่ะ เอาไว้เจอกันวันอื่นเนอะ เออเออ แค่นี้ก่อนนะ นั่น เป็นอย่างนั้นไปแล้วจ้า ข้อสี่ กลับบ้านเร็วในคืนวันเสาร์ ปกติเมื่อตอนสาวๆ วันศุกร์เสาร์นี่นะ พลาดไม่ได้ ต้องปาร์ตี้กันสุดเหวี่ยงสว่างคาตายังไหว หลายหนจบปาร์ตี้แวะตักบาตรเช้าพอดี แต่เดี๋ยวนี้หรอ ปาร์ตี้อยู่ดีๆ พอสี่ห้าทุ่มก็เริ่มจับมือถือดูเวลาละ จะอ้างอะไรดีนะ อยากกลับบ้านนอนแล้วอ่ะ อยากแต่จะนอน อยากกลับบ้านจัง ใครก็ได้ช่วยที ใจมันคิดแบบนี้น่ะ จริงไหมคะ การเที่ยวไม่ใช่สิ่งสนุกมากอีกต่อไป ความสุขของคุณตอนนี้คือการได้พักผ่อนนอนยาวๆอยู่บนเตียงค่ะ ใครเป็นแนวนี้ยกมือขึ้น เราเพื่อนกันนะ ข้อห้า หลับก่อนเที่ยงคืนเป็นประจำ ไหนๆก็คุยเรื่องนอนแล้วมาต่ออีกนิดนึง ช่วงหลังๆ หนังซีรีส์เกาหลี ซีรีส์ฝรั่งก็เอาไม่อยู่ค่ะ จะกงยูหรือจะใครก็เถอะนะ พอดึกมาหน่อยตามันคอยจะปิดซะเหลือเกิน ไม่มีซะหรอกจะติดหนังดูยาวยันเช้าเหมือนเมื่อก่อน พอหลังถึงเตียงหัวถึงหมอน แม่มันเหมือนโดนดูดวิญญาณอยากแต่จะนอน เป็นแบบนี้ อืม น่าจะมีอายุมากขึ้นแล้วนะคะ และนี่ล่ะค่ะ สัญญาณบอกว่าคุณกำลังขยับจากคำเรียกนำหน้าว่าเจ๊ใกล้จะเป็นป้าแล้วนะ ไม่ต้องตกใจไปค่ะ ร่างกายก็เป็นไปตามกาลเวลาของมัน ลองออกกำลังกายช่วยนั่งสมาธิ ดื่มชาร้อน และปรับอาหารให้สมดุลกับอายุดูค่ะ จะได้ช่วยชะลอได้บ้าง ยังไงก็อย่าเครียดไปค่ะ เอามาแชร์ขำๆ แหย่เล่นกันเฉยๆ สังขารมันคือสิ่งที่ไม่เที่ยง อายุเป็นเพียงตัวเลข ถ้าใจเรายังสาว เราก็สาวได้ค่ะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าใจรู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ